มิ้วกี้ โชว์ทะเบียนหย่า เผยถึงจุดแย่ที่สุดในชีวิต แนะเพื่อน แดนนี่ อย่ายุให้แตกหักฝากถึงคนที่อินคอมเมนต์สนุกปาก ควรเอาเวลาไปดูแลครอบครัวตัวเองจากข่าวที่มิ้วกี้ ไปรยา ผดุงสุข ยูทูบเบอร์สาวชื่อดังประกาศลดสถานะกับอดีตสามี แดนนี่ ดานิเอล เบล็สซิ่ง จนมีเรื่องราวดราม่าต่างๆตามมามากมาย จนล่าสุด วันที่ 12 กันยายน 65 มิ้วกี้ ได้โพสต์ข้อความผ่านไอจี milkypraiya พร้อมโชว์ทะเบียนหย่าว่า วันนี้เราสองคนได้หย่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากดราม่าและเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นระหว่างเราสองคนได้จบลงแล้ว ดีเทลต่างๆอีกมากมายเราขอเก็บมันเอาไว้ให้ลึกสุดใจของมิ้วกี้ยอมรับว่า หลังจากที่ตกลงกันได้ ว่าจะหย่ากันวันนี้ มิ้วกี้อยู่ในจุดที่แย่มากที่สุดของชีวิต อาการซึมเศร้ากลับมาหนักมาก พอนึกขึ้นได้ก็ร้องไห้ตลอดเวลา เพราะไม่คิดว่าวันหนึ่งชีวิตจะมาถึงจุดนี้วันที่จดทะเบียนสมรส กับวันที่หย่าคนละความรู้สึกกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะเรื่องราวของเราสองคนหนักหนาสาหัสมากสำหรับเราทั้งคู่ ทั้งการต่อสู้ อารมณ์ ทิฐิความไม่ยอมซึ่งกันและกัน วันนี้มันได้จบลงแล้ว และหวังว่าจะไม่มีเรื่องอะไรที่ร้ายๆเกิดขึ้นระหว่างเราอีก ขอให้เวลาเป็นตัวช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นยอมรับว่า แม้จะยังไม่ใช่วันนี้ที่เรารู้สึกแฮปปี้และพร้อมจะเป็นเพื่อนแบบสนิทใจกัน 100% เพราะหลายเรื่องที่มิ้วกี้เจอมามันหนักมากจริงๆ แต่มิ้วกี้หวังว่าจะมีสักวันที่เราจะสามารถเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้แบบดีที่สุดสุดท้ายต้องขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่ส่งมาให้มิ้วกี้ตลอด ที่เข้าใจและเคารพการตัดสินใจและเชื่อมั่นในตัวมิ้วกี้ ไม่ว่าข่าวที่ไม่จริงออกมา และยังคงอยู่เคียงข้างมิ้วกี้เสมอ ขอบคุณคุณแม่ คุณพ่อ มิ้งอิงนัชชา พี่เอเดและเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจเสมอมา โดยเฉพาะ นัทนิสา ขอบคุณมากจริงๆ และสุดท้ายของสุดท้ายอยากฝากถึงคนที่อินมากจนเกินไปกับคู่ของเราคอมเมนต์ออกความคิดเห็นตามอำเภอใจสนุกปากมากมาย ก็ควรจะหยุด และเอาเวลาไปดูแลเรื่องของตัวเอง ครอบครัวตัวเองให้มีชีวิตที่มีความสุข ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของคนอื่นอีกหนึ่งเรื่องที่อึดอัดมานานในส่วนเพื่อนๆหรือคนรู้จักของฝั่งพี่แดนนี่ แนะนำว่าให้คำปรึกษาเพื่อนได้ รักเพื่อนได้ แต่แนะนำว่าไม่ต้องยุยงส่งเสริมให้เรื่องมันร้ายแรงแตกหักไปกว่าเดิมอะไรอีกแล้วเนี่ยหรือเอาเรื่องไม่จริงของมิ้วกี้ไปพูด เพราะพูดไปก็มีคนมาบอกอยู่ดี ทราบหมดนะคะว่าใครพูดอะไรไว้บ้าง วันนี้เราหย่ากันแล้ว เราตกลงกันเรียบร้อยแล้ว เพราะวันข้างหน้าไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น คุณจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียหน้ากันที่หลังค่ะ หรือถ้าเป็นภาษาเพื่อนที่เราชอบพูดกันคือ จะได้ไม่ต้องมานั่งกินเพดดีกรีทีหลัง เป็นห่วงจริงๆจากใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรูปจากไอจี